หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
Joy to be cool เฮ้ มันกลุ่มอะไรวะเนี่ย นี่คือความหล่อเท่ของมึงเหรอ เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map Conqueror P นะครับ หลังจากที่ผมเคยอัดไปแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งก็มีกระแสตอบรับมากมายนะครับ ว่าอยากเห็นเพิ่มเติม และในวันนี้ครับทางแอดมินนะครับ ได้ชวนผมมาเล่นอีกแล้ว พร้อมกับมีการอัปเดตอีกมากมายเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับที่ผมรู้คร่าวๆก็คือผลเมลานครับ เปลี่ยนสกิล X เป็นเสาเพลิง ผลสายฟ้าครับรีเมคสกิลใหม่ แล้วก็ระบบก็คือพร้อมเล่นแล้วนะครับทุกคน มีสกิล GUI มีหลอด stat ด้วย แล้วก็สกิลดาบ 4 สกิล แล้วก็ Fighting Style เป็น Black Leg นะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมอ่านมาก็ดูเหมือนว่าน่าจะพร้อมเล่นเต็มที่แล้ว ไหนเดี๋ยวลองสิ Combat อันนี้ผมมี Combat ธรรมดา เขาบอกว่าระบบนี้คือพร้อมเล่นแล้วใช่ไหมแบบมีพวก GUI อะไรเงี้ยแล้วครับผม อันนี้คือผลปีศาจเมื่อกี้ เอ้ย อันนี้จะเป็นแบบผลลูกใหม่หรือเปล่าครับทุกคน เพราะว่า GUI นี่พร้อมเล่นแล้วใช่ไหม นี่ผลอะไรครับ น่าจะเป็นแบบผลใหม่หรือเปล่าวะ ที่เขาเพิ่งทำมา หรือไม่ก็เป็นผลไฟที่เขารีเมคมานะครับผม ลองดู โอเค โอเค เป็นผลไฟนะครับผม แต่ว่ามันต้องใช้ fruit level ซึ่งผมไม่มีแต่ผมสามารถกดได้เออไม่ใช่นี่หว่าสกิล Z มันกดได้อยู่แล้วนี่หว่า ฟึบอันนี้เป็นหมัดเพลิงนะครับผม สกิลอื่นผมกดไม่ได้ครับทุกคน โอเค let me get stat โอ้ ทุกคน เลเวล200 คลิก stat UI อ๋อ อันนี้อย่างที่เขาว่าผมนี่คือระบบพร้อมเล่นแล้วใช่ไหม ผมต้องใช้อัพเท่าไหร่วะเนี่ย อัพแค่ 85 ก็พอนะครับ 85ปึ๊บ โอ้ นี่ไง สกิล X เขาบอกเปลี่ยนเป็นเสาเพลิงใช่ไหมอ๋อโอเค โคตรเท่เลยครับทุกคน กิลซีใจเอ็นไคเอ็นเท จักรพรรดิเพลิง ว้า ปลาแต่ใครวะไม่มีบอดให้ปลาด้วย บุ้ม เออ อย่างนี้ก็เหมือนจะพอว่าจะพร้อมเล่นแล้วนะครับผมทุกคน คือมีพวก stat อะไรอย่างนี้พร้อมแล้วใช่ไหมเฮ้ยมันก็ดูเหมือนจะพร้อมเล่นแล้วแล้วเนี่ย มี NPC ตรงนี้ด้วย เหมือนจะมี quest ไหม มี quest ครับ มี quest สกิล V เป็นสกิลบินนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวรอทำ quest ดู ปุ้ม น่าจะ one shot เนื่องจากเวลผมแม่งเยอะเกินพิกัด อ๋อ เสาเพลิง ไม่ใช่เสาหลักเพลิงนะ เสาเพลิงธรรมดา บึ้ม โอ้ โอเค skill โหดระดับ Amazing อ้าวเวลเหลือ100เดียวแล้ว สงสัยจะโดนลดเวล เฮ้ย เขา give ผลใหม่ให้ผมอันนี้น่าจะเป็นผลสายฟ้าหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผลสายฟ้านะฮะ เดี๋ยวเราลองกินดูงับ ใช่โกโรโกโร เชิด เท่าไหร่วะเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน5 ล้านนี่กูต้องฟาร์มเลเวล ถึงหลักล้านเลยเหรอก็อัพมานี้เพิ่มอีกครับผมใช้125ผมต้องอัพไปอีก40นะครับ นี่ ทีนี้ผมก็จะใช้ skill ได้ทุก skill ที่สามารถใช้ได้แล้ว skill Z ซันโก โอเคเป็น skill ช็อตสายฟ้านะครับ เฮ้ย cooldown เร็วแล้วเนี่ยเฮ้ยโคตรขี้โกงเลย skill สายผลสายฟ้าเนี่ย cooldown อย่างเร็วอ่ะ โป้ง โป้ง นี่แน่ skill C L ทอ โอ้ โคตรสวยว้าเป็นเรียกเมฆสายฟ้านะครับแล้วก็ฟ้าผ่าลงมา โอเค skill V ไรโก อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> อ้าวผมกด skill V ไม่ได้อ่ะ skill V เขาบอกเป็นลูกบอลสายฟ้ายักษ์สามารถต้านกับบอลเพลิงได้ แต่ทำไมผมกดไม่ได้วะ ผมน่าจะต้อง reset character ก่อนนะครับผมอาจจะ bug ก็ได้ อ้าว shit ผมไม่สามารถกดได้ครับทุกคน เพื่อความแน่ใจผมจะเอา stat เพิ่มไปหนึ่ง no ผมไม่ได้จริง อัพเป็น130เลย โอเคกดไม่ได้ you can use skill C อ๋อ skill V work in process โอเค skill V นะครับคือง่ายๆก็คือกำลังทำอยู่นะผม อะไรอ่ะเขาให้อะไรใหม่ผมมา อันนี้เป็นดาบนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นดาบคาตานะธรรมดาเฮ้ยมี skill ด้วย งอ ฟึบ skill แรกเป็นการฟันลาวาไปนะครับ skill อื่นได้มีแล้วผมมีน่าจะมีอยู่ skill เดียวนะฮะผมชอบท่าของมันมากเลยครับทุกคน แม่งตั้งท่าได้เท่มากเย่ต่อไปมาเลย เขาจะพูดว่า System Command จากนั้นก็จะใส่พลังแห่งแอดมินเข้าหาตัวผม เฮ้ยผลต่อไปอันนี้ น่าจะเป็นผลน้ำแข็งนะครับผมทุกคน จากการที่ผมเดาใช่จริงๆด้วยฮิเอฮิเอ มีอยู่ skill เดียวเหมือนเดิมนะฮะ เป็น skill นี้นะครับที่นี่เลยที่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ โอเคโอเค เป็น skill เดียวนะฮะ รู้สึกว่า มันจะน่าจะแช่แข็งได้ด้วยนะครับ อ๋อใช่ อันนี้ไม่ใช่แช่แข็งอันนี้จะตายเลย <laughs> มันจะ freeze ด้วย ไม่ผมจะ freeze ต้นไม้ได้ปะ ฟึบ โอเคไม่ได้แล้วผมก็คิดว่าไม่น่าจะแช่แข็งต้นไม้ได้อยู่แล้วเลยผมลองวิ่งลงน้ำดูนะครับ คือไอ map แกนพีชเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าถ้าเราปล่อย skill น้ำแข็งใส่น้ำนะครับมันจะแช่แข็งน้ำไปเลยเว้ยไม่รู้ว่าแบบนี้ทำได้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่แช่แข็งน้ำเหมือนรอบที่แล้วแล้ว เขาน่าจะเอาออกไปนะครับ System Command มาอีกแล้ว เอ้าทำไมเขาลงได้วะ อ่ะผมก็ลงได้เลยว่ะแสดงว่าเมื่อกี้ผมบั๊กนะ System Command ทำไมมันดูเท่วะตอนแอดมินใช้อ่ะมันดูเท่อ่ะ เฮ้ยนี่คนอะไรอ่ะ ใส่ฟ้าแน่เลย อ๋อเหมือนเขาจะเปลี่ยนเพื่อว่าจะให้ได้ขึ้นเรือได้ โอเคเขาจะเปลี่ยนเพราะว่าจะให้เราขึ้น โอเคเราพร้อมจะไปกันแล้วครับท่านสมาชิก ผมขับหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ให้ผมขับเหรอ โอ้ เฮ้ยเรือเขาสวยดีนะเนี่ย ทำไมมาขับไม่ไปอ่ะ อ่ะ อ่ะ ออกไปแล้ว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  <laughs> มันขับไม่ไปอ่ะจริงๆนะ มันขับไม่ไปอ่ะ นี่เกาะอะไรวะเนี่ย ผมเดาจากบ้านนะครับน่าจะเป็นเกาะบาร์กี้ โอ้เขาทำเกาะบาร์กี้เกาะอื่นเสร็จหมดแล้วก็คือ ประมาณว่าน่าจะเตรียมใกล้เปิดได้แล้วนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น next system command มันเท่อย่างวะเวลาใช้ system command นะ <laughs> มันเท่นะมันดูเท่อะดูดิโอเคหลังจากที่ผมไปถามผู้พัฒนาเกมนะครับหรือว่าแอดมินมาเขาบอกว่าจะเปิดในช่วง 1-2 อาทิตย์นะครับผม ซึ่งก็แค่จะเปิดแล้ว แล้วช่วงนี้ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะติดเรียนออนไลน์อยู่ด้วยซึ่งกูก็ต้องเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาเล่นเกมมากขึ้น เพราะว่าถึงเรียนออนไลน์ไปกูก็เหมือนไม่ได้เรียนเฮ้ยเดยูฟูสปาวอันนี้เหมือนจะเป็น game pass แจ้งเตือนผลนะผม มันจะขึ้นตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเลขอันนี้เหมือนจะต้องไปทางนี้นะ <laughs> เดี๋ยว แอดมินตามมา เต็มเลย นี่คือแบบผมมีช้าอยู่คนเดียวใช่ไหม ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็จะต้องไปถึง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น เออ โอเคผมติดเรือไปได้ครับ เอออย่างเงี้ยจะเร็วกว่า <laughs> อย่างเงี้ยจะเร็วกว่ากูบินตั้งแต่แรก โอ้ยแย่ละ อ่ะ ถึงขั้นใช้ได้อยู่รู้เลยอ่ะโคตรเถื่อนอู้ เออขับคนเดียวนะสองคนอย่างเร็ว อันนั้นเหมือนเขาโดนทิ้งเลยนะครับทุกคน โอเค เฮ้ยนี่ไง ผลปีศาจเกิด อ๋อเกิดใต้ต้นไม้นะครับอันนี้ เป็นผลอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วงั้นเราลองกินดู ผลฟูวะฟูวะ อ๋ออ๋อ คือมันเป็นผลอะไรในเรื่องวะเนี่ยมันเป็นผลบินหรือผลลื่นนะผมว่าที่ผมจำไม่ได้นะครับมันเป็นผลลอยหรือผลลื่นผมไม่แน่ใจเน็ตผมไม่ได้หลุดใช่ไหม เออ ว้าว ตึบโอ้โห เฮ้ยนี่มัน ยึดเป็ดตัวเลยวะเนี่ย ว้า มาแล้วมา อันนี้เหมือน skill ในสังสาระสังสาระเลยอะเหมือน skill ในสังสาระเลย มาคนใส่ฟ้า เจอกับผลไฟมา go เฮ้ยเฮ้ย ลบไปก่อนเฮ้ยเขาใช้สายฟ้าโกงเหมือนกันด้วยเนี่ย เขายิงระยะไกลได้ครับผมก็ยิงระยะไกลได้แค่ skill เดียว เฮ้ยแต่ผมบินได้นี่หว่า ยาฮู เอ้าตอนบินใช้ skill ไม่ได้เออ ครับเอาว่าเดี๋ยวเขาจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมไปอัดคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับตะไคร้ไปครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you again ขอให้โชคดีอย่าลืมป้องกันกันด้วย ช่วงนี้อันตรายปลอดภัยไว้ก่อน
ไว้ตรงแก้มข้างซ้ายก่อนจากกันคำลาไม่ได้บอก เดินตากฝนอากาศโคตรหนาวไม่มีเธอให้กอด มันไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ใจฉันคืนมาก่อน